ลามไปกระทั่งโพลอ่ะเพราะอะไรเพราะว่า
เออด่าโพ
ที่แค้นเพราะว่าตัวเองไปเพิ่งไปปราศัยที่เชียงใหม่มา
อืม
ถัดไปไม่กี่วันนิด้าโพลไปถามคนเชียงใหม่ว่าการที่ทักษิณไปช่วยหาเสียงอบจที่เชียงใหม่มีผลต่อการเปลี่ยนใจไหม
อืม อืมอืม
เออ ปรากฏว่า นิด้าโพลออกมาเนี่ยตอนนั้นบอกว่า คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่เปลี่ยนใจคือคนที่ไม่เลือกทักษิณน่ะไปพูดยังไงเนี่ยเขาก็ไม่เลือกซึ่งเยอะกว่าคนที่จะเลือกเพื่อไทย
อืม อืม
อ่าคนมีแต่คนจำนวนนิดเดียวเท่านั้นเออฟังแล้วอาจจะเปลี่ยนใจ
อืม
ทักษิณจะตกใจไงนี่ไง
ด่าโพ
ทักษิณเออทักษิณให้สัมภาษณ์ถึงกรณีผลโพลที่บอกว่าไปหาเสียงที่เชียงใหม่และเชียงรายไม่มีผลต่อการเลือกนายกอบจ
อืม
ทักษิณอุทานเลยว่าจริงเหรอ โพลเรามันตรงข้ามนะหมายถึงว่าเขาก็ทำโพลไม่เห็น
อืม
เหมือนนิด้าโพลเลยนะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าทำทำไมเดี๋ยวนี้โพลตรงข้ามกันเพราะโพลใช้มาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยจนถึงเดี๋ยวนี้ทำไมโพลของนิด้าออกมาเที่ยวนี้ถึงตรงข้ามและเจาะจงเรื่อยๆเจาะจงมากเลย
อืม
ทะเลาะกับตัวเลขของโพลอีก
อืมอืม
นะอืม
คือไม่พอใจทุกอย่างถ้าใครเห็นต่างไม่พอใจ